มาครับคุณผู้ชมนะฮะพี่ๆท่านไหนที่รังลังเลนะครับผมตัดสินใจไม่ได้ รักพี่เสียดายน้องนะครับโตโยต้าก็ดีนะฮะหรือว่า Accord Camry Honda นะฮะอย่างไหนดีนะฮะวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า สอง คันนี้สองรุ่นนี้แตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับรถหรู D segment Honda กับ Toyota นะฮะอีกคันหนึ่ง Camry อีกคันหนึ่ง Accord นะครับผมใครสนใจนะฮะสองคันนี้อยู่นะฮะตามไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะฮะวันนี้พบผมเซลล์หนวดทอโต้อีกแล้วเช่นเคยนะครับวันนี้นะฮะผมพามาเปรียบเทียบเลยสองค่ายยักษ์ใหญ่นะครับผมรถหรู D segment ไม่ว่าจะเป็น Toyota Camry นะครับผมหรือว่า Honda Accord Gen สิบ แตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับพี่ๆที่ยังชั่งใจเลือกไม่ถูกว่าจะเอาพี่หรือน้องดีนะครับคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะฮะเปรียบเทียบกันให้เห็นเลยนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมใครที่ลังเลอยู่ดูคลิปนี้ตัดสินใจได้เลยนะครับอ่ะ วันนี้นะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าสองคันนี้นะฮะราคาร่วงจากป้ายแดง ห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมเป็นโอกาสดีแล้วนะคุณผู้ชมไม่ต้องไปออกป้ายแดงเพราะว่ารถมือสองเนี่ยนะครับสภาพไม่ต่างจากป้ายแดงเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับผมสองคันนี้ผมรับประกันให้ได้ไม่ว่าจะเป็นสองคันนี้หรือว่าทุกคันในบริษัทของผมนะครับผมมีวารันตีดูแลให้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันด้วยที่สองคันนี้กันเลยคุณผู้ชมนะครับซ้ายมือก่อนเลยนะฮะรถเข้าใหม่ล่าสุดเลยนะครับ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid นะครับผมเบนซินผสมไฟฟ้านะฮะต้องบอกเลยว่าเครื่องทนนะครับออปชั่นเยอะนะฮะเรียบหรูดูแพงมีซันรูฟต้องยกให้เขาเลยนะครับหรือใครอยากได้สปอร์ตเท่นะครับผมนี่ดูหล่อดูดีนะฮะ นี่เลย Honda Accord Gen สิบ นะครับเริ่มต้นที่ตัว Camry ก่อนดีกว่าคุณผู้ชมนะครับ Camry เนี่ยราคาดีนะ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมได้เป็นตัว สองจุดห้า Hybrid นะฮะ ไม่ใช่ตัวพรีเมียมนะเป็นตัวรองท็อปทั้งคู่นะครับผมเอาจัดมาชนกันเลยรองท็อปชนรองท็อปเลยนะครับแต่ออปชั่นแทบไม่ต่างจากตัวท็อปผมบอกเลยนะฮะเริ่มกันด้วยที่ตัว Camry นะครับไฟ Projector Lens Daytime Running Light มีให้นะครับ Accord ก็มีเช่นเดียวกันนะฮะเป็น Full แอล อี ดี คนละแบบคนละสไตล์กันนะครับ กระจังหน้าสีโครเมียมนะครับผมเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้นะฮะสำหรับ Toyota นะนี่มีโลโก้ครบแต่ Accord นี่เบลเลอร์เลยนะฮะ นี่โครเมียมเลยด้านหน้านี่โครเมียม full โครเมียมเลยนะฮะกระจังด้านหน้านะครับด้านล่างมีไฟตัดหมอกเหมือนกันนะครับทั้งคู่นะแต่ว่าของ Accord เนี่ยจะยาวเป็นเส้นยาวแต่ว่า Camry เนี่ยจะเป็นวงกลมดวงเดียวนะฮะ Camry เนี่ยมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนของการชนหรือว่าเซ็นเซอร์กะระยะมาฝั่งละ สอง จุดด้านหน้า แบบนี้เห็นไหมจุดเล็กๆคุณผู้ชมเห็นไหมสังเกตเห็นปลายนิ้วไหมนะครับ แต่ว่า Accord เนี่ยนะฮะเขาจะมีระบบ Honda Safety Sense นะฮะ Honda Sensing ออขออภัย Honda Sensing นะฮะนี่นะครับด้านหน้าเป็นเรดาร์ของเขานะครับ อันนี้คือระบบแจ้งเตือนของ Honda เขานะฮะ Honda เนี่ยราคาเนี่ย แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ เพราะว่า Honda เนี่ยเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด Honda Accord นะครับผม สองจุดศูนย์ นะฮะ อี แอล Plus นะครับผมเป็น e:hev เรียบร้อยนะฮะปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีเทาดำนะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สองคันนี้ฟรีดาวน์ได้ทั้งคู่ ไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อนเพียงเดือนละหมื่นหมื่นต้นๆนะครับหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้รับดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดหกเก้า ไปใช้กันอีกนะฮะนี่หรือใครที่อยากจะผ่อนให้มันน้อยลง อยากจะได้ดอกเบี้ยที่มันถูกลงก็ผ่อนปีต่ำๆปีน้อยได้เลย วางดาวมาผ่อนปีต่ำได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาชมกันต่อนะฮะกระจังหน้าดีไซน์คนละคนละอย่างกันนะครับสำหรับใครที่สปอร์ตหน่อยลุยหน่อยนะครับ ผมแนะนำ Accord แต่ใครเรียบหรูดูดีนะครับนี่ต้อง Camry เลยนะครับผมกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้าทั้งคู่นะฮะแล้วก็มี blind spot monitor ทั้งคู่นะครับปรับพับกระจกไฟฟ้าแบบ เรียกได้ว่า Full แอล อี ดี นะไฟก็ แอล อี ดี เหมือนกันด้านข้าง กระจกปัดน้ำฝนหน่วงเวลาได้ทั้งคู่นะครับแต่ว่าตัวล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กเนี่ย ของ Honda เนี่ยนะครับจะได้เป็นแม็กขอบใหญ่กว่านะครับแม็กขอบ สิบแปด นะฮะสำหรับ Accord นะฮะยางขนาด สองสามห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด ยางมิชลินนะครับ Pilot Sport ไฟตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสี่ อันนี้คือแม็กขอบ ยี่สิบ ลายใบพัด two-tone ปัดหน้าเงา เดี๋ยวผมไปดูฝั่งของโต Camry นะครับ Camry เนี่ยนะฮะ เป็นยางขอบ สิบเจ็ด นะครับ แม็กขอบ สิบเจ็ด ยางขนาด สองหนึ่งห้า นะครับทับห้าห้า นะฮะได้เป็นแม็กอลลอยแต่ไม่ใช่ two-tone ปัดเงานะครับ ยางใช้เป็น Bridgestone Turanza ปี ยี่สิบสาม นะฮะระบบดิสเบรก เอ บี เอส เหมือนกันไหมทั้งสองคันนี้เหมือนกันหมดเลย กระจายแรงเบรก อี บี ดี เสริมแรงเบรก บี เอ Traction Control กันลื่นกันไหลมีให้เหมือนกันหมดนะครับ ต่างกันที่ขนาดยางนะฮะ Accord จะยางแน่นกว่านะครับ ซุ้มล้อเนี่ยจะเต็มกว่านะฮะเนี่ยให้ดูไกลๆนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ การเข้าโค้งฟิต feeling ในการขับขี่ Accord จะมีมากกว่า นะครับนี่ ส่วน Toyota เนี่ยมีอะไรที่ Accord ไม่มีมั่ง นี่เลยซันรูฟนะครับ Camry มีซันรูฟ Accord ไม่มีซันรูฟสำหรับตัวรองท็อปนะครับ กระจกมือเปิดนะฮะสีโครเมียมเหมือนกันหมดนะฮะเห็นไหม ผมยังเหมือนกันหมด เส้นสายตัวรถสวยมากนะฮะ คลิปนี้ก็จะไม่ได้พามาดูโครงสร้างนะ แต่ว่าโครงสร้างเนี่ยผมรับประกันได้เลยว่าเกรด A แน่นอนเนี่ยดูสปอตเม็ดอาร์ก็รู้ละ นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนทั้งคู่นะฮะภายในของ Camry เนี่ยนะฮะก็จะได้เป็นเบาะหนังนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเบาะหนังสีดำ คอนโซลลายไม้นะครับสวยๆแบบนี้ ส่วนเจ้า Accord เนี่ย Gen สิบนะฮะภายในเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามมาดูนะฮะ นี่เลยนะครับคุณผู้ชมภายใน Accord ก็ลายไม้เช่นเดียวกันนะคอนโซลคอนโซลนะครับผมจอ เจ็ด นิ้วนะฮะ แล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะสีแดงออกแดงน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับผมน้ำตาลอ่อนหน่อยนะครับ Camry เนี่ยจะเป็นสีดำนะฮะ ภายใน Accord เรียบหรูนะนะฮะดูแบบ ดูผู้ใหญ่เลยนะฮะ ถึงภายนอกเขาจะดูซิ่งเหมือนกันนะฮะแต่ว่า ภายในเนี่ยดูเป็นผู้ใหญ่สุขุมนุ่มลึกมากนะครับมี blind spot มาให้นะฮะ นี่ Accord เนี่ยจะมีเรื่องของ Honda Lane Watch นะครับผม Blind Spot ก็ จะไม่มีนะฮะตัวนี้นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับความเร็วแปรผันตามรถคันหน้าพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ soft touch นะฮะ นี่ Paddle Shift มีครบนะฮะสำหรับ Accord จอ เจ็ด นิ้วนะฮะมี Wireless Charger มาให้ปุ่ม Push Start นะครับผมกุญแจ Smart Entry Keyless นะฮะเบาะคู่หน้าปรับพับไฟฟ้ามี Memory Seat เหมือนกันเบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับ ดูด้านหลังกันบ้างคุณผู้ชม ด้านหลัง Camry นะครับผมมีแอร์หลังช่องชาร์จ ยู เอส บี ให้นะครับสองจุดนะแล้วก็เบาะรับรองคาร์ซีทให้เรียบร้อยนะครับผมด้านบนก็จะเป็นสีเบจแบบนี้กว้างๆนะฮะ มีม่านด้านข้างมาให้เรามาดู Accord นี่เปรียบเทียบกันแบบไม่เห็นเลยคุณผู้ชม Accord ก็มีม่านหลังเนี่ยม่านมือนะฮะม่านหลังเพิ่มความ private ความ Exclusive ให้นะฮะถามว่าตัวไหนประหยัดกว่าผมมองว่าพอๆกันไม่ต่างกันนะครับไม่ต่างกันยี่สิบกว่าโลลิตรเหมือนกันนะฮะ นี่นะครับแต่ว่า Accord เนี่ยจะแรงต้น Camry เนี่ยจะแรงปลายนะครับแอร์หลังช่องชาร์จมีให้เหมือนกัน นะครับเบาะก็พื้นที่การใช้สอย ก็พอๆกันนะขนาดรถพอๆกันนะครับแตกต่างกันที่ยางนะฮะแล้วก็รูปลักษณ์ดีไซน์เลยนะครับให้ดูด้านท้ายคุณผู้ชมนะฮะ Accord ไฟจะเป็นตัว C แบบนี้นะครับถ้าเป็น Camry เนี่ยจะเป็นแหลมๆออกมาหน่อยนะฮะไฟ Full แอล อี ดี นะครับแล้วก็ ไฟเลี้ยวเนี่ยนะฮะจะเป็นหลอดฮาโลเจนทั้งคู่นะ นะครับ เซ็นเซอร์นะฮะ Camry จะมีด้านหลัง สี่จุดสี่ตำแหน่ง Accord ไม่มีมีแค่กล้อง นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะฮะ เรียบหรูดูแพงทั้งคู่ Accord นี่ก็หายากคุณผู้ชมนะครับสีเทาดำนะฮะ Camry นี่ก็สีบรอนซ์เงินสวยมากนะฮะ ทั้งสองคันนี้ยังโสดยังว่างคุณผู้ชมแล้วมาดูภายใน พื้นที่การเก็บของด้านหลังนะนี่คือ Accord นะครับ สวยมากนะฮะพื้นที่เยอะมากๆนะครับรถพวกนี้ปกติเนี่ย แต่ Accord เนี่ยจะเป็นชุดปะชุดซ่อมนะคุณผู้ชมนะครับไม่มียางอะไหล่มาให้เป็นชุดปั๊มปะซ่อมมานะฮะ กว้างมากนะครับด้านหลังเนี่ยเอามือล้วงไปหยิบของได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวให้ดู Camry คุณผู้ชม นะฮะ Camry นะครับ ก็กว้างเช่นเดียวกันนะเนี่ยก็ไม่ได้เล็กนะนะฮะพอๆกันเลยแต่ว่า Camry เนี่ยนะครับจะมียางอะไหล่แม่แรงมานะฮะนี่ ยางอะไหล่แม่แรงมานะครับผมแม็กเป็นลายเดียวกับ ยางที่ใช้ด้านนอกนะครับยางอะไหล่เป็น Bridgestone Turanza เหมือนกันยังไม่เคยใช้เลยคุณผู้ชมนะครับ โครงสร้างดีมากนะฮะ สวยมากนะครับใครที่สนใจอยู่นะครับผม Accord Camry รีบเลยคุณผู้ชมราคาร่วงไปกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว Accord นะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะฮะ Camry แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ราคาต่างกันประมาณแต่แคมแต่ Accord เนี่ยได้ปี ยี่สิบเอ็ด Camry ได้ปี ยี่สิบ คุณผู้ชมไม่หนึ่งแสนต้นนะครับทั้งคู่นะ นะฮะราคาดีมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูฟังก์ชันออปชันภายในแล้วกันนะฮะ ให้ดูฟังก์ชันออปชันภายในนะครับเริ่มด้วยที่ Accord เลยขออนุญาตเข้าไปในตัวรถนะคุณผู้ชม กุญแจ Smart Entry Keyless นะครับผมแล้วก็ปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ อี พี เอ เอส นะครับ แล้วก็คันนี้ไมล์แสนสี่นะนะฮะ ทัศนวิสัยในการมองเห็นผมว่า Accord น่าจะสูงกว่านิดนึงนะ เท่าที่ผมรู้สึกนะ จะสูงกว่านะครับแล้วก็ ตัวมี ความเร็วแปรผันตามรถคันหน้า Adaptive Cruise Control นะครับปุ่มปรับก็จะดู เหมือนเขาเหมือนเขาเหมือน Civic เอฟ อี เลยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ Civic เอฟ อี ก็ ปุ่มปรับก็จะประมาณนี้แหละนะครับ เนี่ย ปรับได้นะครับในเรื่องของหน้าจอนะครับ Navigator การลื่นการไหล นะครับระบบ Safety นะฮะแจ้งเตือนการออกนอกเลนปรับได้หมด นะครับหน้าจอด้านหน้าแล้วก็หน้าจอตรงกลางเนี่ยเป็นหน้าจอสีเจ็ดหูนะครับกล้องถอยมีให้เรียบร้อยปรับเปลี่ยนมุมกล้องได้เส้นบอกระยะหมุนตามพวงมาลัยนะครับแบบนี้เลย ถอยจอดแม่นยำนะฮะมีเสียงแจ้งเตือนไว้ให้ นะครับคอนโซลลายไม้แอร์ฟอกอากาศได้นะครับผม Dual Channel นี่ช่องชาร์จด้านใน Wireless Charge Output นะครับ Outlet Charge มีให้ครบ เกียร์คอนโซลนะครับเรียบหรูดูสปอร์ตคุณผู้ชมนะครับแล้วภายในกว้างมากๆที่วางแขนพักศอก วัสดุดีนะฮะกระจกตัดแสงออโต้นะครับ สวยๆแบบนี้นะฮะยังว่างนะคุณผู้ชม แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คู่มือเอกสารอยู่ครบนะครับผมนี่ใบ service อะไรอยู่ครบเลย นะฮะ ใครสนใจรีบเลยนะคุณผู้ชมสวยมากนะครับ ให้ดูความกว้างนะฮะความหรูหราความ luxury ของเขา นะครับ อ่ะตอนนี้นะฮะไปดูฝั่งของ Camry มากนะฮะ Accord ก็จะประมาณนี้ออปชั่นฟังก์ชันดีไซน์หรูหราเหมือนกันครบกันลื่นกันไหลเนี่ยเห็นไหม นะครับแจ้งเตือนอะไรต่างๆมีครบเลยนะครับ ห้องเครื่องยนต์สวยๆนะฮะ จะให้ดู นะครับ ฝาโปร่งเป็นโช้คอัพไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเครื่องยนต์ของ Accord นะครับ นี่สวยมากนะ Hybrid Tech นะครับผม Hybrid ขออภัยเป็น Hybrid ธรรมดา ไม่ใช่ Hybrid Tech Hybrid Tech ตัวท็อปนะครับ ตัวนี้นะฮะ warranty ยังอยู่นะครับผมแล้วก็ ภายในเนี่ยสวยมากๆสำหรับห้องเครื่องของเขานะครับผมไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มแน่นอน ฝาโปร่งเดิมแท้ไม่เคยแกะนะครับ ให้ดู Camry กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวไปดูภายในกันนะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะนะฮะ เพราะว่าเรามาเปรียบเทียบแบบเจาะลึกคุณผู้ชมนะครับ Camry กุญแจจะเป็นแบบนี้ Smart Entry Keyless นะครับ ปุ่ม push start นะฮะจะอยู่ทางด้านขวามือเช่นเดียวกันนะครับ นี่เลยนะฮะ Camry สตาร์ทรถแล้วนะ เบามาก นะครับ หน้าจอสีกับหน้าจอ ที เอฟ ที ก็จะเป็นแบบนี้ตรงกลางนะฮะ หน้าจอประมาณ หก นิ้วได้นะสำหรับจอกลางของ Camry นะครับผมจอเป็นแบบจอฝังนะ นะฮะ Camry ก็จะบอกลมยางฐานะลมยางอะไรต่างๆ ปรับได้เหมือนกันเลย นะครับ ไมล์แสนสองนะฮะคันนี้ ม่านลงม่านหลังมีให้นะครับผม สวยมากคอนโซลดีไซน์ลายไม้ นะครับ Air Nano E ฟอกอากาศได้ พี เอ็ม สองจุดห้า ฟอกได้ Wireless Charger นะครับ เลื่อนได้แบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม คอนโซลดีไซน์เรียบหรูนะฮะลายไม้สวยๆนะฮะด้านบนมีซันรูฟโอ้โห อันนี้คือสิ่งที่ว้าวเลยของ Camry นะครับเบาะหนังสีดำนี่นะฮะเบาะดูแลง่าย นะครับไฟ แอล อี ดี นะครับ ซันรูฟไฟฟ้า นะคุณผู้ชม สวยมากนะครับ นี่สวยมากนะฮะ สุดยอดไปเลยนะครับสำหรับ Camry นะฮะไมล์แสนสองเดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องนะครับ อ่ะมา Adaptive แต่ว่าตัว Camry สองจุดห้า เนี่ย ไม่ใช่ Adaptive Cruise Control แต่ว่าเป็น Cruise Control ธรรมดานะครับผม Cruise Control ธรรมดาล็อกความเร็ว ธรรมดานะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Accord เนี่ยจะเป็น Adaptive Cruise Control แล้วเรียบร้อยความเร็วแปรผันตามรถคันหน้า นะครับ เครื่องยนต์นี่ใหม่เหมือนกันกริกเหมือนกันเลยนะครับ ของลงของเหลวแบตเตอรี่มี warranty ให้เหมือนกันไม่หมด warranty ทั้งคู่นะฮะ warranty เป็น สิบ ปีมีมีปัญหาเกี่ยวกับแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ให้ได้เลย ฝาโปร่งเดิมแท้นะครับผม นี่ ใครชอบแบบไหนนะครับ Accord Camry นะฮะติดต่อหาผมด่วนๆนะเซลล์หนวดทอโต้ ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด นะครับผมยังโสดยังว่างทั้งคู่นะฮะไม่มีเจ้าเข้าเจ้าของพี่ๆท่านไหนสนใจอยู่นะครับผมได้ติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะฮะวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ของคุณผู้ชมแน่นอนใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ดูคลิปนี้โทรหาผมได้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ